ประเด็นที่เป็นข่าวเป็นคราวกันในโซเชียลมีเดียขนาดนี้นะครับ แล้วก็มีคนพูดถึงค่อนข้างหนาหูพอสมควร
ค่ะ
กับกรณีของคุณน็อตอัครณัฐนะครับ หรือว่ากรณีที่พูดถึงการกราบรถมินิขึ้นมา ประเด็นนี้นะครับหลังจากมีการเผยแพร่คลิปออกมา มีการวิพากษ์วิจารณ์กันถึงความเหมาะสมว่าไม่เหมาะสมอย่างไงในการกระทำของคุณน็อตดังกล่าว ซึ่งตรงนี้มันก็มีผลตามมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยกเลิกสัญญา
ค่ะ
กับทางต้นสังกัด การถูกยกเลิกรายการ การถูกบอกเลิกงานต่างๆนะครับ นี่คือมุมของคุณน็อต อีกมุมหนึ่งที่หลายคนอยากรู้ก็คือ มุมของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
ค่ะ
ที่ถูกคุณน็อตลากตัวมา แล้วก็มีคำพูดบอกว่าให้กราบรถของเขาเนี่ยนะครับ วันนี้เราได้ไป ดู ในฝั่งของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์อีกมุมหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ทราบข่าว เริ่มมีทนายความหลายคนครับที่เสนอตัวมาว่าอยากจะมีการว่าความ เพราะว่าในฝั่งคุณน็อตเองก็ได้มีการว่าเรื่องของการดำเนินคดีต่างๆ มากมาย มีการเอาทนายความขึ้นมาพูดนะครับ วันนี้คุณสุกัญญาสิงโต ซึ่งเป็นพี่ สาวของคุณกิตติศักดิ์สิงโต ก็เป็นผู้ชายที่ขับรถจักรยานยนต์นี่นะครับ คุณสุกัญญาบอกว่าได้พาน้องชายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ครับ ซึ่งวันนี้คุณหมอก็บอกว่า มันมีเรื่องของ ผลกระทบที่ใบหน้า แล้วก็อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของทางเดินหายใจด้วย การตรวจร่างกายในครั้งนี้เพื่อเอาเป็นหลักฐานครับ ไปประกอบในสำนวนคดี ซึ่งคาดว่าการตรวจร่างกายต่างๆเนี่ยน่าจะทราบผลสัปดาห์หน้า แล้วก็ขนาดนี้ครับเริ่มจะมีทนายความติดต่อเข้ามาทางบ้านค่อนข้างเยอะฮะอาสาเข้ามาจะว่าความให้เป็นการว่าความแบบฟรีๆซึ่งทางครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาครับขอเวลาปรึกษาหารืออีกครั้งหนึ่งว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งไปแจ้งความที่สน.เองนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีคุณน็อตเนี่ยมาคุยกับทางคุณแม่ด้วยแต่ว่าความคืบหน้าของทางคดีเดี๋ยวคงต้องรอการรวบรวมพยานหลักฐานจากฝั่งตำรวจค่ะไปดูที่สน.ยานนาวานะคะตำรวจชุดสอบสวนก็เปิดเผยว่าขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่คงต้องรอผลตรวจร่างกายของคุณกิตติศักดิ์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำมาประกอบในสำนวนคดีด้วยก่อนจะมีการแจ้งข้อหากับผู้ที่ก่อเหตุเพิ่มเติมต่อไปค่ะ ทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์นะคะคลิปที่คุณผู้ชมคงได้มีโอกาสเห็นแล้วก็ถูกแชร์ต่อๆกันไปผ่านโซเชียลถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของคุณน็อตไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะท่าทีของบริษัทต้นสังกัดอย่าง จีเอ็มเอ็มทีวี ค่ะหลังจากรับทราบเรื่องคือเดิมทีเนี่ยคุณน็อตประกาศว่าจะแถลงข่าวในวันนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ยกเลิกไปเพราะว่าวันที่ไปพบกับตำรวจเมื่อคืนนี้เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปบางส่วนแล้วทางฝั่งของ จีเอ็มเอ็มทีวี นะคะเขาได้ออกแถลงการค่ะบอกว่า รู้สึกเสียใจกับการกระทำเป็นอย่างยิ่ง และเห็นถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการเป็นพิธีกร และนักแสดงที่ควรเป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชน ทางบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจกับกรณีที่เกิดขึ้น จึงได้พิจารณาบทลงโทษเพื่อที่จะได้ไม่เป็นแบบอย่าง ไม่ดีแก่เยาวชนและสังคมนะคะ ตามนโยบายของบริษัท ไม่สนับสนุนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม มีข้อความสรุปค่ะว่า บริษัทได้ประกาศยกเลิกสัญญาการเป็นพิธีกร เป็นนักแสดงในสังกัดของ จีเอ็มเอ็มทีวี และขอยุติการทำงานทุกประเภทของคุณน็อตอัครณัฐตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นมาตรการที่เกิดขึ้นเป็นบทลงโทษของสังคมนะคะ ซึ่งคุณเป็นดาราเป็นนักแสดงแล้วแต่ว่าไปมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม